พาคุณผู้ชมไปที่บรรยากาศตลาดภาษีซุงนะครับเป็นแหล่งจับจ่ายซื้อหาอาหารสดแหล่งใหญ่ของจังหวัดชัยนาทเมื่อวานนี้คึกคักพอสมควรทีเดียวครับนางรุ่งทิพย์อ่ำยศแม่ค้าขายผักสดเจ้าใหญ่บอกว่าตั้งแต่มีการจ่ายเงิน 10,000 บาทบรรยากาศการค้าขายก็ดูจะคึกคักมากขึ้นนะครับสะท้อนได้ชัดจากเงินที่นำมาซื้อของส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้ามาด้วยแบงค์พัน
อืม
อืม
มาแบบแบงค์พันเลยแบงค์เทามาเลยแล้วแบงค์เทาใหม่ด้วยเพิ่งจะกดออกมาจากตู้
อืม
ATM และลูกค้าหลายคนก็ซื้อของกันเยอะขึ้นด้วยทำให้ยอดขายที่ร้านเพิ่มขึ้นเกือบ2เท่าจึงอยากจะให้มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ
แบงค์พันเนี่ยมันเยอะขึ้น
ช่วงนี้ส่วนมากจะมีแต่แบงค์พัน
ครับผม
แบงค์ร้อยนี่หานับทอนแทบไม่ได้เลย
ตอนนี้คือแบงค์พันมาเพียบเลย
ใช่เพียบเลยสะพัดเลยล่ะ
ครับ เป็นเงินเป็นอานิสงส์ของเงินหมื่นเลย
ใช่ใช่
ครับผม อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปไหมครับผม
โอ้อยากให้มีนะอยากให้มีเรื่อยๆใช่ใช่แล้วก็ขายดีด้วย
ครับช่วยกระตุ้นยอดขายได้ดี
ปกติบางร้านเขาจะติดแบบไม่รับแบงค์พันเพราะว่าอาจจะไม่มีเงินทอนแต่
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้ยอมไปแลกเงินมารอทอนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศวันศาสตร์เดือน10นะครับงานศาสตร์เดือน10ครั้งที่2ที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อขนมเดือน10กันอย่างคึกคักเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าต่างนำขนมมาวางขายทั้งขนมลาขนมต้มขนมเจาะหูหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยน่าจะแบบนี้หรือเปล่าขนมพองขนมบ้าแล้วก็ขนมเทียนเตรียมไปใช้ในการทำบุญศาสตร์เดือน10นะครับหรือว่าบุญใหญ่ส่งตายายที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับนางบังออนแม่ค้าขายขนมเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ได้เงินหมื่นที่รัฐบาลแจกก็ทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้นจากเดือน10ครั้งแรกที่จัดวันที่9กันยายนที่ผ่านมาส่วนราคาของขนมเดือน10ปีนี้ขายราคาเดิมเท่ากับปีที่แล้วแม้ว่าราคาวัตถุดิบจะเพิ่มสูงขึ้นก็ตาม
อืม
วิธีการขายก็จะรวมขนมเดือน10แบ่งขายเป็นถุงถุงละ 20 ถึง 50 บาทเพื่อให้ประชาชนได้เลือกซื้อตามความต้องการด้วยนะครับ สำหรับประเพณีศาสตร์เดือน10จะมีขึ้น2ครั้งคือวันแรม1ค่ำเดือน10หรือว่าวันรับตายายและวันแรม15ค่ำเดือน10หรือว่าวันส่งตายายครับประชาชนส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาทำบุญกันมากในบุญครั้งที่2ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ตามความเชื่อนะครับ